โอ้ยแปดหามาแห้งเถอะ ปกติผมเป็นทั้งสี่นะครับปกติเบิร์ดได้ครับนี่ อ่ะ ถึงไม่ขึ้นครับยกที่สอง ว่าคือลงไปข้างล่างสันเนาะ บ่คืนครับ โอ้มันพยาค่ะ ของไหน ดึงขึ้นเทิงบ่ อันนี้น่าจะเป็นแมคโครขุดไว้นะครับไม่เป็นเละๆนี่ ครับ ไม่ขยับเลย โอ้กำลังดีขึ้นนะครับเนาะ โอ้แน่นอนนี่ลีว่ะ
นี่แหละค่าดู
<laughs>
รถแห้งค่าดู
เออแท้มันค่าดู เออ อ๋อบาน ดึงลงไปข้างล่างให้สิบ่จังบักสังบ่ <laughs> มันจะขึ้นก้อนได้ เอาครับผมมันจะขึ้นบ่อรอบนี่มาเมืองกัน เสียงเลย นี่ครับเสียงมันรถรถแห้งต้องเสียงสิ แน่นอนเลยว่ะ
ของยาเลือใส่ล้อเถอะ
เอียงก่อน
เลือใส่ล้องานนี่
พูดยังมาคุยอยู่ <laughs> ลืมใส่โล่ เฮ็ดมาเห็นว่ารถเพิ่นหลายก็ได้เนาะ แม่นมาผู้เดียวได้ให้แล้วเพิ่น
ไอ้ว่าสิไถเดี๋ยวนี้มีแต่สิเมื่อนเลย
<laughs> เออขึ้นแล้วครับพี่น้องเลย ใครในสลิงมันยาวเนี่ยสลิงสั่นนี่ มันจะฆ่าน้ำกัน
ไปคันเดียวก็ได้
เออ เอียงก่อนเขาเสียบเขาเอียงก่อน
งานบ่เน้นคอนเทนต์อย่างเดียวครับ
งานมาเน้นคอนเทนต์ทางเดียว เออจัดไปครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด ทีมทีมงานรถแรงฮะ เมื่อเลยบ่ <laughs> เดี๋ยวร้อยแปดเพิ่นไทยได้อยู่นี่ ว่ามันก็แห้งนะว่ารอบนี่วะ เธอโบลูกไงลูกน้อยนี่ โอ้แต่มันเปิดกระโปรงง่ายผมเปิดมึงเลยได้เนี่ย ก็แห้งนะบุนี่ <laughs> คัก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  พูดพี่ไงยุงเชิงปุ่นลงมาเลยยานลม บ่แม่นยังดอกครับมันไถบ่เข่าเชิงก็เลยให้รถไงไถ มันเป็นเหนียวเหนียวคักครับเหนียวจนไถบ่เข่าเลยแหละ มาครับผมเจอกันไหม หึ
เดี๋ยวเจ้าของรถมันมาครับ
เดี๋ยวจะขอรถเป็นมา อีแปดห้า
นี่เป็นฮะ
ให้ได้มือสำรอง เออไถต่อหรือจิบมือเนาะเนาะ หาอีกแล้วไปอาดลาด เอาคันนี้ดิบ้านไปไหน โอ้สิไถตัวดิเพิ่นนี่ นั่นว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วไถตัวอีหลีคันนี้เอา ไผชี้ดึงไผบ้านนี่ ลองมึงก็ดู อ่าต้องเจอร้อยแปดจอมพลัง ลองมึงกับดินเหนียว กระท้องได้ข้ามแล้วรถยังกะค่า อู้ครึ่งล้อรถพี่น้องเลย